สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสสคสงขลา Weekly News กับดิฉันนางสาวปุญญาดับชัย เจ้าพนักงานแรงงานประจำสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา สำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าววันที่ สิบถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสัญญา สังสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร ชัยมงคล กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโดยมีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงาน โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทสงขลา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ทั้งนี้นางวัชรีมากหวาน รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อ การขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพ และนายสมพงษ์คล้อยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อแนวทางการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ดำเนินการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่สอง นำโดยนายทุวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา และเจ้าหน้าที่สำนักงาน เพื่อให้คณะกรรมการนำเสนอสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสถานการณ์ด้านแรงงานอื่นๆที่สำคัญ และแผนงานโครงการต่างๆที่สำคัญต่อการบริหารจัดการ แก้ไขปัญหาด้านแรงงานสัมพันธ์โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทสงขลา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสมร คุ้มวิริยะ เจ้าพนักงานแรงงานชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดสงขลาครั้งที่สอง เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และวางแผนการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการประชุม
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าเอโปสงขลาระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายทิวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าว โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสี่ คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สามร้อยแปดสิบหก คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สัญชาติกัมพูชา สามร้อยสิบแปด คน และอื่นๆ สาม คน และมีเรือแจ้งออกจำนวน แปดสิบสี่ ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด หกร้อยแปดสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สามร้อยสาม คน สัญชาติเมียนมา แปดสิบแปด คน สัญชาติกัมพูชา สองร้อยเก้าสิบสาม คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน และอื่นๆ สอง คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน หกสิบสอง ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบแปด คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย สองร้อยสามสิบหก คน สัญชาติเมียนมา แปดสิบเอ็ด คน สัญชาติกัมพูชา สองร้อยสามสิบเจ็ด คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน และอื่นๆ สาม คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ